ตามที่กรมการพัฒนาชุมชน ได้จัดทำโครงการพัฒนาเยาวชนเพื่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างมีส่วนร่วมของเยาวชน โดยการถ่ายทอดประสบการณ์จากปราชญ์ชาวบ้านสู่เยาวชน และเป็นการส่งเสริมพัฒนาอาชีพผลิตสินค้าโอท็อปให้กับเยาวชน จังหวัดแพร่ได้ดำเนินกิจกรรมเพิ่มพูนทักษะด้านอาชีพสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยได้คัดเลือกเยาวชนที่ผ่านการพัฒนา ตามโครงการพัฒนาเยาวชนเพื่อการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ของกรมการพัฒนาชุมชน และได้จัดหาวิทยากรและสถานที่ในการฝึกอาชีพให้แก่เยาวชนเป้าหมาย ที่มีความสนใจฝึกอาชีพ และอาชีพที่เยาวชนจะฝึกปฏิบัติ จะเป็นอาชีพที่ทำกันอยู่แล้วในท้องถิ่น ซึ่งจังหวัดแพร่มีเยาวชนที่มีความสนใจในการฝึกอาชีพจำนวนห้าคน โดยได้แบ่งการฝึกปฏิบัติออกเป็นสามฐานการเรียนรู้คือ ฐานแรก ที่ทำการกลุ่มบ้านนางเหลืองหมู่หกตำบลทุ่งโฮงอำเภอเมืองแพร่ ผู้ฝึกสอนคือนางเหลืองทองสุข เป็นผู้ถ่ายทอดการย้อมผ้าหม้อห้อมด้วยสีธรรมชาติ เยาวชนที่ฝึกอาชีพคือ นายกิติพันธ์เพชรหาน และนายอมรินทร์ประสานยา หมู่ที่สองตำบลทุ่งโฮงอำเภอเมืองแพร่ เยาวชนได้เรียนรู้การฝึกปฏิบัติ ในทุกขั้นตอนของการย้อมผ้า ตั้งแต่การเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำน้ำย้อม โดยใช้ต้นครามหรือต้นห้อม มาแช่น้ำเปล่าให้ท่วมทิ้งไว้สองคืน นำต้นครามที่ได้มาผสมกับปูนขาวตีไปเรื่อยๆจนเกิดฟองสีน้ำเงิน แล้วจึงทิ้งให้เนื้อครามตกตะกอน กรองเอาตะกอนเก็บไว้เป็นหัวครามใช้ในการย้อมผ้า นำหัวครามที่ได้มาผสมกับน้ำด่างจากขี้เถ้า ก็จะได้น้ำครามสำหรับย้อมผ้า ขั้นตอนการย้อมผ้าหม้อห้อม นำผ้าทอหรือผ้าดิบที่ต้องการย้อม นำไปแช่ในน้ำสะอาด ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คืน แล้วนำมาล้างให้สะอาด ผึ่งไว้หมาดๆเพื่อให้เนื้อผ้าดูดสีย้อมอย่างทั่วถึง นำผ้าลงย้อม ขยำผ้าให้สีเข้าเนื้อผ้าจนทั่วผืนประมาณสิบนาที แล้วนำไปตากให้แห้ง แล้วนำกลับมาย้อมและตากอีกจนกว่าจะได้สีที่พอใจ หลังจากการย้อมครั้งสุดท้ายแล้ว นำไปซักรีดเพื่อนำไปใช้หรือจำหน่ายต่อไป นอกจากนี้ป้าเหลืองผู้ถ่ายทอดได้เพิ่มเติมการสอนให้กับเยาวชนในการทำผ้าหม้อห้อมบาติก และการมัดย้อม สำหรับขั้นตอนการทำผ้าหม้อห้อมบาติกมีดังนี้ ต้มขี้ผึ้งและพาราฟิน เข้าด้วยกันในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง ให้ได้ความร้อนที่พอดี นำแม่พิมพ์จุ่มลงไปในน้ำเทียนที่ต้มแล้วพิมพ์ลงบนผ้าฝ้าย นำผ้าที่พิมพ์เสร็จแล้วนำไปย้อมหม้อห้อม แล้วตากในที่ร่ม ทำซ้ำอีกจนกว่าจะได้สีที่พอใจ หลังจากได้สีตามที่ต้องการแล้วจึงนำไปต้มในน้ำเดือดเพื่อลอกเทียนออกแล้วล้างให้สะอาด เสร็จแล้วนำผ้าออกตากให้แห้ง ก็จะได้ผ้าหม้อห้อมบาติกที่สวยงาม สำหรับการฝึกทำผ้ามัดย้อม เป็นการทำผ้าให้เกิดรอยด่างซึ่งเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งของการย้อมสี ซึ่งมีขั้นตอนของการมัดย้อมดังนี้ นำผ้าฝ้ายหรือผ้าอื่นๆควรเป็นสีขาวหรือสีอ่อน จะใช้ยางรัดหรือเชือกฟางมัดตามแบบที่ต้องการนำไปแช่น้ำสักครู่ ผึ่งให้หมาด แล้วจึงนำไปย้อมสีหม้อห้อม ทำซ้ำจนกว่าจะได้สีที่พอใจ นำไปผึ่งพอหมาดใช้กรรไกรตัดเชือกออกให้หมด คลี่ผ้าออกแล้วนำไปตากให้แห้งก็จะได้ลวดลายตามต้องการ ฐานที่สองคือ ที่ทำการออกแบบสตูดิโอหมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งโฮง อำเภอเมืองแพร่ ผู้ฝึกสอนคือนายประสบพรแสนกล้าเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ด้านการเพ้นสี เยาวชนที่ฝึกอาชีพคือ นางสาวสิริพรหมื่นโฮง หมู่ที่สามตำบลทุ่งโฮงอำเภอเมืองแพร่และนางสาวอภิชนอ่อนน้อมหมู่ที่หนึ่งตำบลทุ่งโฮงอำเภอเมืองแพร่ ในชุมชนตำบลทุ่งโฮงจะทำผ้าหม้อห้อมกันเป็นส่วนใหญ่ และสีสันบนผ้าจะไม่ค่อยมีมากนักจึงมีผู้คิดพิมพ์ผ้าหรือเพ้นผ้าขึ้นมา เพื่อทำให้ผ้าหม้อห้อมเกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์กันอย่างต่อเนื่อง เยาวชนจึงเกิดความสนใจและมาฝึกอาชีพการเพ้นสีบนผ้าหม้อห้อม ผู้ฝึกสอนได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชน ให้รู้จักการใช้วัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตตลอดจนการทำกรวย ใช้สำหรับเขียนลวดลายการผสมสีในลักษณะต่างๆสำหรับการเขียนกรวยลงบนผ้านั้น แตกต่างจากการเขียนโดยทั่วไป เพราะจะไม่เขียนเหมือนการเขียนดินสอหรือปากกา ต้องใช้น้ำหนักในการบีบกรวยให้เส้นมีขนาดเท่ากัน เสร็จแล้วจะปล่อยไว้ให้แห้งแล้วจึงระบายสี การระบายสีมีสองอย่างคือ ระบายสีแบบรองพื้น เพื่อต้องการความชัดเจนของสี และแบบไม่รองพื้น เพื่อให้เกิดความกลมกลืนกันของสี เสร็จแล้วจะมีการตกแต่งด้วยกากเพชรเพื่อความสวยงาม ฐานที่สามที่ทำการกลุ่มบลูล้านนา หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ ผู้ฝึกสอนคือ นางพัสพรบรรลือ เป็นผู้ฝึกสอนการเย็บกระเป๋าผ้า เยาวชนที่ฝึกอาชีพคือ นางสาวณธิดา ชื่นบาน หมู่ที่สี่ ตำบลเวียงทอง อำเภอสูงเม่น การฝึกทำกระเป๋าผ้า เป็นการผสมผสานผ้าหม้อห้อมกับผ้าทั่วไป ให้มีลักษณะรูปแบบที่โดดเด่น เป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความละเอียด มีความคงทนรักษาง่าย เยาวชนได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติ การทำกระเป๋าในหลาย ๆ รูปแบบ สำหรับขั้นตอนการผลิตกระเป๋าผ้าที่ได้ฝึกทำคือ เตรียมผ้าที่ต้องการทำกระเป๋า ผ้ารองในและผ้าใยสังเคราะห์อัด ออกแบบบนกระดาษแข็ง นำแบบที่ตัดได้แล้วมาวางบนกระดาษ แล้วตัดตามขนาด นำแบบมาวางบนผ้าทำกระเป๋า ผ้ารองในและใยสังเคราะห์ นำมาเย็บหรือด้นลายตามต้องการ นำแบบกระเป๋ามาวางบนผ้าที่เย็บหรือด้นเสร็จแล้วติดตามแบบ กุ้นรอบผ้าที่ตัด เย็บและสอยผ้ากุ้นโดยรอบ เย็บสอยด้านข้างตามขนาดที่ต้องการ ใส่ซิปให้เรียบร้อยแข็งแรง ก็จะได้กระเป๋าที่มีขนาดและรูปแบบตามต้องการ จากการที่เยาวชนได้รับการฝึกอาชีพแบบตัวต่อตัวกับปราชญ์ชาวบ้าน ที่เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ นับว่าเป็นประโยชน์สูงสุด ที่สามารถทำให้เยาวชนได้รับการพัฒนา และเรียนรู้ฝึกปฏิบัติ เพื่อให้สามารถพัฒนาเป็นอาชีพแก่ตนเอง ตลอดจนสามารถนำไปถ่ายทอดในชุมชน และสร้างอาชีพเพิ่มรายได้จากการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ และการตลาดของสินค้าโอท็อปได้ต่อไป